ก็จะสังเกตเห็นครับที่วัดพระศรีโคตบองในฝั่งลาว ก็ น้ำนี่ก็ปริ่มถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เก่าแก่ อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนมนะครับ จังหวัดนครพนมที่สวยงามก็จะมีอยู่หลายจุดหลายที่นะครับ เห็นว่าทางฝั่งลาวก็
ไฟไหม้ฝั่งลาว
เหมือนจะมี เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว ก็คลิปนี้จะพาดูบรรยากาศ น้ำขึ้นที่แม่น้ำโขงนะครับในเขตจังหวัดนครพนม ใครเข้ามาชมคลิปแล้วก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดตามก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าไปรับชม เรื่องราวในคลิปได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูสถานการณ์ใน แม่น้ำโขงนะครับซึ่งน้องๆที่อยู่นครพนมก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศครับ ที่ แม่น้ำโขงมาให้ดูนะครับเนื่องจาก ช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศจีนก็เกิดอุทกภัยแล้วก็ทำให้ น้ำเนี่ยในแม่น้ำโขงเนี่ย เพิ่มปริมาณสูงขึ้น ก็จะสังเกตเห็นครับที่วัดพระศรีโคตบองในฝั่งลาว ก็ น้ำนี่ก็ปริ่มตลิ่งนะครับ ส่วนของทางทางบ้านเรานี่ก็ยังถือว่า วิกฤตอยู่นะครับเพราะว่าน้ำขึ้นเยอะมาก จะสังเกตว่าบริเวณริมฝั่งของทางฝั่งลาวนะครับก็จะมีน้ำอยู่เพียง เอ่อเหลือตลิ่งอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับก่อนที่ ถ้าเกิดว่าน้ำมามากกว่านี้นะครับก็อาจจะทำให้ น้ำท่วมได้นะครับ แต่ว่า น้ำก็ยังระบายได้ดีนะครับก็ยังไม่ท่วมพื้นที่บริเวณทางนครพนม ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ทำถนนลงมานะครับทำถนนลงมาจาก จากด้านบนนะครับ ก็จะสังเกตว่า จะมีน้ำนะครับในปริมาณเยอะมาก จุดนี้ก็จะถือว่าเป็น จุดที่เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะครับของนครพนมเพราะว่า บริเวณเนี้ยจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ทางฝั่งลาวนะครับแล้วก็ จะเห็น พระธาตุศรีโคตบองอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมี อีกหลายๆจุดนะครับ อีกหลายๆจุดที่ว่าจะให้ได้ดูกันครับว่าน้ำเยอะขนาดไหน ครับแต่ละจุดก็จะน้ำเยอะครับ ก็เดี๋ยวไปดูจุดที่ว่าเป็น ทาง อำเภอท่าอุเทนครับ ซึ่งอยู่ บริเวณหมู่บ้านเชียงยืนครับ จะให้ดูบรรยากาศว่าน้ำมันเยอะขนาดไหน จากเมื่อก่อนที่เคยไปนะครับ น้ำก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็จุดนี้เป็นบริเวณบ้านเชียงยืนครับ ซึ่งจะสังเกตนะครับว่า น้ำเนี่ยขึ้นมาเยอะมากครับ ปกติน้ำจะไม่มาเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้วันนี้น้ำเยอะมาก ดูมองเห็นแบบโอ้โหกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ก็ถือว่าปีนี้น้ำเยอะจริงๆครับ เพราะว่า ทางนครพนมเองก็มีฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันมาหลายหลายหลายอาทิตย์แล้วนะครับ แทบจะไม่มีวันเว้นวันว่างกันเลยทีเดียวครับ ปริมาณน้ำนี่ก็ถือว่า น่ากลัวครับ คือใครที่ว่าอยู่ริมตลิ่งก็ มีการเตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ บางคนก็กักตุนอาหารและน้ำดื่มไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูจุดอื่นกันบ้างครับ จุดนี้ก็เป็นบริเวณ อุโมงค์นาคราชนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวจุดที่ว่าออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีอุโมงค์ อุโมงค์จักรยานซึ่ง มีระมีระยะทาง จากจุดนี้ครับ ไปถึง บริเวณแลนด์มาร์ค ที่เป็น องค์พญานาคนะครับ ก็จะมี ระยะทางก็ถือว่ายาวพอสมควร ใครที่ ชอบขี่จักรยานนะครับ ก็แนะนำมาที่นครพนมนะครับ ในช่วงวันหยุดยาวหรือว่า วันหยุดพิเศษต่างๆ ก็จะมีจุดชมวิวหลายจุดนะครับ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยว ในหลายๆที่ ซึ่งก็อยู่บริเวณ จังหวัดนครพนมก็จะมีหลายที่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นที่สวยงาม บางสถานที่ก็ เป็นสถานที่เก่าแก่มีอายุครับ ซึ่งนครพนมก็จัดว่าเป็น เมืองน่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับของประเทศไทย ถ้าใครชอบบรรยากาศนะครับวิวริมโขง ว่าชอบขี่จักรยานออกกำลังกายตอนเช้า ถ้าเป็นช่วงวันหยุดก็แนะนำนะครับที่นครพนม วิวแม่น้ำโขงสวยมากแล้วก็บรรยากาศเย็นสบายนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ น้ำอาจจะไม่ใสนะครับ สีออกจะดูน่ากลัวนิดหนึ่งครับก็ไหลค่อนข้างแรง ซึ่งน้องๆก็ส่งภาพ จุดต่างๆมาให้ดูนะครับว่า ตอนนี้น้ำในแม่น้ำโขงก็ขึ้นสูงมากครับขึ้นสูง ขึ้นสูงจนน่าตกใจนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเวลาว่างครับถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆชมด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ รับชมภาพจากน้องๆที่ส่งมาให้ชมนะครับว่า เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ น้องๆส่งมาให้ดูก็จะมีอยู่ไม่กี่จุดครับชุดนี้ เพราะว่าชุดนี้ก็จะเน้นให้ดูบรรยากาศของแม่น้ำโขงไปก่อนนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะมี โป๊ะนะครับโป๊ะจอดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นจุดเทียบเรือนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศ แม่น้ำโขงที่อยู่ในน้ำนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงมั่ง น้ำก็ไหลค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะมองเห็นฝั่งลาวนะครับวิวฝั่งลาว บรรยากาศของฝั่งลาวน้ำก็เกือบจะล้นตลิ่งนะครับ แต่ว่าทางของบ้านเราเนี่ยก็ ยังสูงอยู่นะครับตลิ่งยังสูงอยู่ คิดว่าอาจจะไม่มีผลกระทบนะครับ แต่ว่า น้ำที่ขึ้นสูงก็ อาจจะทำให้แบบ อ่าคนที่อาจไม่เคยเห็นครับอาจจะโอ้โหมันน่ากลัวนะครับเพราะว่า มันจะแบบ กว้างครับกว้างแล้วก็เวิ้งว้างมาก เมื่อก่อนช่วงที่น้ำลงเนี่ย ก็จะเห็นพวกเกาะแก่งครับ รวมถึงหาดทรายในแม่น้ำโขง แต่ว่าตอนนี้ถือว่า น่ากลัวครับ น้ำเยอะมาก แล้วก็น้ำก็เป็นสี สีของชา สีของชาเย็นชานม ซึ่งถ้าช่วงที่ไม่มีหน้ามรสุมเนี่ยน้ำก็จะใสครับ ถ้าไม่มีน้ำ ไหลมาเยอะน้ำก็จะใส ก็บริเวณนี้ก็จะเป็น จวนผู้ว่าเก่านะครับ ซึ่ง บริเวณนี้ก็ถูก บูรณะให้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เก่าแก่ อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนมนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ จากจุดนี้ถ้าข้ามถนนไปก็จะเป็นแม่น้ำโขง ถนนที่เห็นอยู่ก็จะเป็นถนนเลียบริมโขงนะครับ ถ้าผมจำไม่ไม่ผิดนะครับ อาคารหลังนี้ก็ น่าจะมีอายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์ จวนผู้ว่าราชการจังหวัด เดี๋ยวอาจจะได้เห็นบรรยากาศด้านในนะครับ ซึ่งบรรยากาศด้านในก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น อาคารเก่าแก่ครับ ที่ยังมี ความสวยงาม หลังจากที่บูรณะแล้วนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ผู้ว่าครับนั่งทำงานนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทำเนียบ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทำเนียบผู้ว่าที่เคยอยู่ที่จังหวัดนครพนมหรือว่าอะไรมั่งนะครับ เนื่องจากไม่ได้ไปดูด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเข้าไปถ่ายทอดบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็ยังมีสถานที่ ที่ว่าอยู่ติดริมโขงครับในจังหวัดนครพนมก็จะมีหลายที่นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีภาพ แต่ว่าก็จะมี หลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็น วัดพระธาตุนครนะครับซึ่ง เป็นพระธาตุประจำ วันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ซึ่งก็ อยู่ไม่ไกลจาก จุดที่เป็นจวนผู้ว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จะมีวัดที่สวยงามอีกหลายที่นะครับรวมถึง อาจะเป็น โบสถ์ของชาวคริสตจักรนะครับซึ่งจะเป็นโบสถ์แฝดที่เหมือนที่จันทบุรีนะครับ แต่ว่าที่นครพนม อายุอาจจะไม่เยอะเท่าที่ จังหวัดจันทบุรีแต่ก็ มีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งใครไปนครพนมก็ ไม่อยากให้พลาดนะครับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครพนมที่สวยงามก็จะมีอยู่หลายจุดหลายที่นะครับ ในคลิปนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ จะเน้นๆให้ดูบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงครับแต่ว่าท้ายๆเนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งถ้าเราขี่รถ เลียบริมแม่น้ำโขงในจังหวัด นครพนมเนี่ย ก็จะเห็นแหล่งท่องเที่ยวหลายๆจุดนะครับ ซึ่งใครไปผมก็ไม่อยากให้พลาดนะครับใน ในนครพนมนะแหล่งท่องเที่ยวหลายๆจุดก็จะอยู่ไม่ไกลกันมากครับ ซึ่งวันเดียวก็สามารถเก็บบรรยากาศต่างๆภายในจังหวัดนครพนมได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับใน จังหวัดนครพนมไม่ว่าจะเป็น วัดพระธาตุพนมพระธาตุเรนูพระธาตุต่างๆที่เป็นพระธาตุประจำวันเกิดใน หลายๆที่ในจังหวัดนครพนมนะครับ เราก็สามารถที่จะ ขับรถวนเวียนไปกราบไหว้ ซึ่งก็ใช้เวลา จากช่วงเช้านะครับไปถึงช่วงเย็นนี่ก็อาจจะไหว้ครบได้ครบนะครับครบทุก ทุกพระธาตุในจังหวัดนครพนม ซึ่งมีระยะทางไม่ไกลกันมากครับ จากนครพนมถ้าใครไปไหว้พระธาตุก็จะแนะนำให้ไปที่ พระธาตุท่าอุเทนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวนไป จากนั้นก็ จะสามารถไป ไหว้ พระธาตุมลุขะพระธาตุ เรนูแล้วก็พระธาตุพนมซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ ซึ่งถ้าไปไหว้พระธาตุต่างๆเนี่ย ภายในวันเดียวก็สามารถไปเที่ยวได้ทุกที่นะครับ ก็จะ ได้ไหว้พระธาตุจนครบ ทุกพระธาตุประจำวันเกิดนะครับ ซึ่งในคลิปเก่าๆของผมก็จะมี คลิปที่ว่าไปไหว้พระธาตุตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปค้นดูคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ดูบรรยากาศ จังหวัดนครพนมนะครับให้ดูบรรยากาศของแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ นี่ในท้ายคลิปจะเห็นว่าทางฝั่งลาวก็
ไฟไหม้ฝั่งลาว
เหมือนจะมี เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับ โอ้ซึ่งเป็นควันพวยพุ่งขึ้นมาสูงน่ากลัวมาก สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับแล้วก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ